สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกับพวกเราทั้งคู่อีกแล้วนะครับผมเด็กหัดดูบอลเย้
อย่า
วันนี้ต้องขอปรบมือให้กับแชมป์เลยนิวคาสเซิลพวกคุณแบบสุดยอดจริงๆวันนี้ยอม
วันนี้ที่เราคอยนะ
จริงฝันที่ไม่กล้าฝันนะเข้าชิงกับแมนยูก็แล้ว
เออ
แต่รอบนี้ทำได้นะรอบนี้แบบแล้วทำได้แบบเบ็ดเสร็จเลยนะ
ทำได้ดีด้วย
อาจจะมีเสียวนิดนึงท้ายเกมเดี๋ยวเราไปคุยกันดีกว่าโอเคเพื่อเป็นการเสียนาฬิกาเราไปเริ่ม
ครับ เอ๊ะ
โอเคก็ขอเริ่มจากฝั่ง Liverpool ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ทางด้านของ Liverpool นะมาในระบบ 4-2-3-1 นะของอาโหน่งสล็อต อาร์เน่สล็อต
วันนี้เขาอาจจะยิ้มไม่ออก
ก็ <laughs> วันนี้เป็นวันที่ไม่ดีของเขาเท่าไหร่ก็เริ่มจากผู้รักษาประตูนะครับก็เป็นเคเรเฮอร์นะส่วนแบ็กโฟร์ก็เป็นคอนซ่าแบ็กซ้ายก็จะเป็นโรเบอร์สันนะครับผมส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กนาทีนี้ก็ต้องเป็นเวอร์จิลฟันไดกับอิบราฮิมโคนาเต้นะ
อืม
สองกองกลางตามคาดการณ์ก็เป็นแม็กอเรสเตอร์กับกาเวนแบร์สามแนวรุกก็ซาร่าโซบอสไลแล้วก็หลุยส์ดีอาร์นะครับส่วนวันนี้หน้าเป้าเลือกเป็นเดียโก้โจตานะครับผมส่วนพวกตัวสำรองเนี่ยก็จะมีพวกเคอร์ติสโจนนะดาวินนูเยสโคดี้กักโปฮาวิเอเลียตแล้วก็เฟเดริโกเคียซ่าครับผมโอเคแล้วฝั่งนิวคาสเซิลเป็นไงบ้างครับพี่ภูฝั่งแชมป์
ฝั่งของแชมป์คาราบาวครับวันนี้เนี่ย เอ็ดดี้ฮาวมาในแผน 4-3-3 นะเหมือนกับที่คาดการณ์ในคลิปก่อนเกมเราเลยก็คือประตูเนี่ยเป็นนิกโป๊ปนะครับสองเซนเตอร์แบ็กเนาะวันนี้โหฟาเบนแชร์ยืนคู่กับแดนเบิร์นนะโหกำแพงแดงกำแพงขาวดำนะโอ้โหใช้ได้เลยแล้วก็แบ็กซ้ายเนี่ยเป็นลิฟลาเมนโตแบ็กขวาคีรานทิปเปียเนาะ3กองกลางวันนี้โตนาลี่บูโน่กิมาไรส์แล้วก็โจลิงตันโอ้โหโจลิงตันนี่นึกว่ากองเต้โอ้ใช้ได้เลยนะของจริงนะครับแล้วก็ทางซ้ายเนี่ยเป็นฮาร์บี้บาร์นะทางขวาเนี่ยเป็นจาคอบเมอร์ฟี่แล้วก็หน้าเป้านะครับคนดีคนเดิมถ้าอังกฤษมัน100
จริง
ล้านไปแล้วอเล็กซานเดอร์อีซัก
โอ้โห
ครับผม
โหด
ส่วนสำรองทางฝั่งนิวคาสเซิลเนาะจะเป็นโจวิลล็อกนะครับก็คาร์ลัมวิลสันเนาะแล้วก็มีเอมิลคราฟประมาณนี้ไมลี่ด้วยนะครับประมาณนี้
โอเคสำหรับเสร็จผู้เล่นตัวจริงนัดนี้ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราพูดถึงรูปเกมกันเลยดีกว่าขอเริ่มจากตัวผมเองก่อนแล้วกันก็อาจจะพูดถึงฝั่ง Liverpool ก่อนนะกลายเป็นว่าโอ้แปลกตามากตอนช่วงก่อนเกมเราคุยกันไว้ว่า Liverpool เนี่ยจะมากดใส่นิวคาสเซิลและนิวคาสเซิลเนี่ยรอหมัดสวนโอ้แต่อันนี้คือพลิกเลยคดีพลิกเลยไม่น่าเชื่อโดนเขากดแบบโงหัวไม่ขึ้นเลยครับสำหรับครึ่งแรกนะคือโดนแบบโอ้โหคือนิวคาสเซิลวันนี้เขามา press แบบดุมากดุแบบ
อืม
ดุมากจนแบบ Liverpool นี่คือแบบทำอะไรไม่ออกเลยนะขนาดพยายามปั้นไปซาร่าแต่ว่าแบบพอบอลถึงซาร่าเนี่ยแทบจะโดนประกบแบบ2คน3คนตลอดคือไม่ได้เล่นเลยแล้วคนอื่นนี่คือผมไม่อยากพูดว่าแบบโหวันนี้
อืม
Liverpool เล่นห่วยคือ ผมมองว่าเขาอะไม่ได้ห่วย แต่แค่เขาโดนแก้แผนอะคือวันนี้น่าจะต้องชมเอ็ดดี้ฮาวมากกว่า
อืม อืมอืม
เพราะว่าเอ็ดดี้ฮาวผมสัมผัสได้เลยว่าทีมเขาอะมาเล่นแบบเขารู้เลยว่าเขาต้องทำอะไรอะเขารู้ว่าเขาต้องต่อกรกับ Liverpool ยังไง คือวันนี้ Liverpool คือเขาก็เล่นตามสไตล์ของเขาแหละ เขาก็พยายามแล้วแต่แค่แบบมันไม่เป็นใจอะนะเขาก็พยายามแล้ว แต่ว่าออกแนวว่าจะโดนแบบนิวคาสเซิลอะบีบจนแบบลนเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาชอบทำกับคนอื่นในอดีตเหมือนกันนะไอ้สิ่งที่เขาโดนอยู่วันนี้
อืม อืม
ก็โดนบีบมาเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็แบบมีเปิดมุม มีแบบโดนแบบคือโดนทุกทางอะไม่ว่าจะแบบเตะมุมลูกเข้าทำโดยตรงหรือจากด้านข้างครับ
อืม
จนแล้วจนรอดจะจบครึ่งแรกอยู่แล้วเกิดอะไรขึ้นครับพี่ภูนาทีที่45
เป็นจังหวะเปิดมุมเนาะของนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็ได้ผู้ชายคนที่เป็น Man of the Match นี่แหละได้แดนเบิร์นเนาะในการหม่งทำประตูแรกให้กับนิวคาสเซิลได้จริงๆแล้วนิวคาสเซิลมีจังหวะหม่งก่อนหน้านี้ก่อนที่หน้าที่จะได้ประตูเนาะแต่ว่าเบาไปปรากฏว่าพอได้ครั้งที่2เนี่ยโหแดนเบิร์นจัดให้หนักๆเลยแรงกว่าเดิมเยอะเลยอะแล้วก็เป็น1 ประตูเลยนะ
แรงมากจริงครับเป็นลูกแบบสุดสวยของแดนเบิร์นไปเลยนะเพราะว่าลูกนี้แบบคือผมว่า Liverpool ก็พลาดด้วยนะคือผมไม่รู้ว่าอันนี้คือเป็นแท็กติกหรือว่าเขาวางมาแล้วหรือว่ามันเป็นแบบเฉพาะกิจเพราะว่าผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเลือกเอาแม็กอลิสเตอร์ไปประกบคู่กับแดนเบิร์นซึ่งมันแบบมันคนละไซส์กันเลยนะมันแบบคือแม็กอลิสเตอร์เขาตัวแบบคือเขาอาจจะตัวหนาแต่ว่าส่วนสูงเขาอะถ้าเทียบกับแดนเบิร์นแล้วอะมันค่อนข้างต่างกันเยอะนะครับผมเลยมองว่าแบบอันนี้คือผมมองว่าผิดพลาดนะเป็นลูกที่แบบผิดพลาดเลยที่แบบเลือกประกบคู่อย่างนี้แล้วแบบแดนเบิร์นก็คือโอ้โห โหม่งแรงมากโหม่งแบบโอ้โหโหม่งเลยอะโหม่งแบบยัดเข้าไปเลยแบบจะโทษเคเลเฮอร์ก็ไม่ได้นะคือโหม่งดีจริงๆครับก็เลยทำให้ก่อนจบครึ่งแรกนี่โอ้โหนิวคาสเซิลยิ้มหวานเลยครับออกนำ
อืม
Liverpool ก่อน1-0ครับโอเคแล้วส่วนครึ่งหลังเป็นยังไงต่อครับพี่ภู
ในส่วนของครึ่งหลังเนี่ยเริ่มมาได้ไม่นานเนาะมันก็ยังเป็นเกมที่นิวคาสเซิลก็ยังทำได้ดีอยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันมาได้ประตูแบบประตูที่ตอนแรกนึกว่าปิดฝากล่องไปแล้วปิดฝาโลงไปแล้วแต่ว่ามันก็กลับมาตอนท้ายเนาะเพียงแต่ว่ามันมาได้ประตูที่ยอดเยี่ยมเหมือนกันกับจังหวะของจาคอบเมอร์ฟี่ที่เล่นแล้วก็อีซักเนี่ยยิงแบบไม่ต้องจับเลยนะก็คือมันเป็นเกมที่นิวคาสเซิลขึ้นมาแบบเร็วแหละแล้วก็อีซักเนี่ยสมราคาสมน้ำสมเนื้อกองหน้าที่ร้อนแรงอันดับต้นๆของพรีเมียร์ลีกตอนนี้จริงก็ยิงเข้าไปแบบเสาสอง แบบที่ Liverpool น้องขอยหินของเราไม่สามารถที่จะบินทันพุ่งไปทันหรอกยิงเร็วขนาดนั้นอะไรเงี้ยใช่ก็กลายเป็นว่านิวคาสเซิลนำ2-0ครับผม
ก็จริงๆแล้วลูกนี้เนี่ยคือผมว่าโทษแนวรับ Liverpool ไม่ได้เลยเพราะว่าลูกนั้นน่ะถ้าเรามองกันจริงๆนะคือตำแหน่งที่อิซักยืนน่ะมันอยู่ระหว่างโคนาเต้กับฟานไดค์เลยนะถ้าผมจำไม่ผิดอะนะแล้วเขายิงลอดแบบลอดระหว่างกลางมาแบบคือโคนาเต้กับฟานไดค์อะยื่นเท้าไปสกัดแล้วนะแต่ว่าลูกอะมันแบบมันเหมือนลูกไฟอะมันแบบมันยิงแบบทะลุไปเลยแบบคือมันโทษใครไม่ได้จริงๆคือแบบต้องชมความยอดเยี่ยมของอเล็กซานเดอร์อิซักแล้วก็จาคอบเมอร์ฟี่มากกว่าที่แบบเล่นกันได้แบบรู้ใจอะรู้มืออะคือโหดจริงๆโหดมากแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคือเอาจริงๆตั้งแต่เริ่มครึ่งหลังมาเหมือนทางนิวคาสเซิลเนี่ยเขาก็เริ่มผ่อนเกมลงเนาะพี่ภู
อืม ใช่ อืม ใช่ใช่ก็คือตอนแรกเนี่ยเหมือนนิวคาสเซิลเขาจะ ยังคง press แล้วก็ยังคงพยายามเล่นจังหวะสวนกลับแบบใช้บอลยาวแล้วก็ทำจังหวะสวนกลับที่เร็วอยู่เพียงแต่ว่าพอได้ 2-0 แล้วเนี่ยนิวคาสเซิลก็เริ่มถ่วงและเริ่มเข้าแท็กติกที่ว่าเล่นกับเวลารวมถึงว่าเขาไม่ได้ต้องการบอลสวนกลับอะไรขนาดนั้นแต่นิวคาสเซิลก็ยังมีจังหวะที่มีโอกาสได้ประตูมากกว่า Liverpool เยอะอยู่นะใช่เกมลิเวอร์พูลยังคงมีปัญหาในเรื่องของเกมรุกจนอาโหน่งเนี่ยต้องแก้แท็กติกแล้วก็มีอะไรใส่ลงมาหมดเลยอ่ะทั้งการเปลี่ยนเคิร์ติสโจนลงมานะครับรวมถึง
ใช่ อืม
การเปลี่ยนฮาเวียร์เลียดแล้วก็เฟเดริโกเคียซ่าอะไรอย่างเงี้ยใช่เขาก็เปลี่ยนดาวินนูนเยสลงมาคนที่กระโปคือเขาเรียกว่าใช้ว่าอะไรอ่ะมีเท่าไหร่ใส่หมดเลยอ่ะ
อืมคือควักทุกอาวุธแล้วแหละ
นี่ดีกว่า ใช่จนแล้วจนรอดก็มาช่วงท้ายครึ่งหลังเนาะเฟเดริโกเคียซ่าเนี่ยก็หลุดกับดักล้ำหน้าเข้ามาทำประตูให้ Liverpool ตีตื้นมาได้เป็น2-1นะลูกนี้เนี่ยจริงๆก็มีช็อตฮาเหมือนกันตรงที่ว่ากรรมการของคาราบาวเนี่ยก็ต้องพูดออกไมค์เนาะเหมือนเคียซ่าจะฟังไม่รู้เรื่อง
<chuckles> ใช่ใช่ฟังไม่ออก
เหมือนเขาจะฟังไม่ออกว่าเขาได้ประตูก็เลยรอประมาณ2วิถึงจะดีใจเนาะอันนี้ก็เป็นโจ๊กไปแต่ก็ไล่มาครับ 2-1 ถือว่าเป็นช่วงทดเวลาที่ตื่นเต้นในช่วงท้ายเกมก็อีซักนั่งไม่ติดแล้วอ่ะกล้องแพนไปอ่ะ
อา จริง ลุกยืนทุกคนเลยอะ
และสุดท้ายเป็นไงครับพี่บิ๊ก
สุดท้ายก็ยื้อไปยื้อมานะคือโหผมแบบผมขอนับถือใจของนักเตะ Newcastle ทุกคนเลยนะคือเขาแบบพยายามแบบพอได้บอลเนี่ยเอาจริงๆถ้ามองกันตามตรงผมว่าถ้า
อืม
Newcastle จะล่อเป้าเพิ่มอะจากโอกาสที่แบบมีจังหวะหลุดเพราะว่าจริงๆแล้ว Liverpool อะเขาบุกโถมแบบหมดเลยนะเขาเหลือแบบทิ้งไว้แค่ตัวถึง2ตัวเท่านั้นเองคือถ้า Newcastle อะจะแบบบุกเอาลูกปิดกล่องเลยก็ได้นะแต่ว่าเขาเอาชัวร์มากนะเขาแบบ
อืม
เลือกที่จะวิ่งไปมุมธงแล้วก็เล่นเลยแล้วแบบโอ้โฮเล่นได้แบบสุดยอดจริง คือแบบ
อืม
ใจคุณมันได้จริงๆอะจนแล้วจนรอดครับก็กรรมการก็เป่านกหวีดจบเกมไป
อืม
Newcastle ชนะ2-1ที่ Wembley Stadium นะครับก็
อืม
ขอแสดงความยินดีกับ Newcastle อีกทีหนึ่งนะคือแบบ
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดจริงนัดนี้คือดีมาก
คือ ผมขอพูดในมุมนิวคาสเซิลก่อนละกันนะ ก็คือ มันคือวันนี้ที่รอคอยจริงๆอะถ้าคนเชียร์นิวคาสเซิลมาเนี่ยมันผ่านจุดที่แบบตกชั้นมาแล้วผ่านจุดที่มันเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วแล้วพอท่านชีคมาอย่างเงี้ยท่านชีคมาทำทีมปรากฏว่าท่านชีคก็ไม่ได้มาแล้วเอาเงินมาละลายทิ้งแต่ว่ามาเพื่อที่จะทำทีมให้เห็นอนาคตแล้วการเลือกเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยมันตอบโจทย์วันนี้แหละว่าเขาดีมาตลอดจนวันนี้มันคือรางวัลที่ท่านชีคเลือกเอ็ดดี้ฮาวและเอ็ดดี้ฮาวก็ทำให้กับท่านชีคเนาะรวมถึงว่าวิธีการเล่นของนิวคาสเซิลเนี่ยผมชอบมากนะแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันคือวิธีการเล่นที่เหมาะกับบอลถ้วยจริงๆเขาสมควรได้รับแชมป์ครั้งนี้เพราะว่าเราจะเห็นว่าพี่บิ๊กบอกไปแล้วว่าต้นเกมนิวคาสเซิลไม่ได้มาแบบหงอยไม่ได้มาแบบว่ารับแล้วสวนแต่เขามาเพื่อที่จะบีบให้
อืม
Liverpool เนี่ยเสียเกมแล้วก็ขึ้นเกมรุกแบบฉับไวขึ้นเกมรุกแบบที่ว่ามีโอกาสยิงอ่ะไม่สนว่าจะเข้าไม่เข้าตรงกรอบไม่ตรงกรอบแต่ถ้ามีโอกาสเข้ากรอบปุ๊บได้ยิงได้ใส่ได้จบจนแบบได้เตะมุมแล้วมันนำมาถึงประตูที่นำก่อนอันนี้มันคือสไตล์การเล่นที่บอลถ้วยเนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้นิวคาสเซิลตอบโจทย์ตรงนี้มากรวมถึงว่าเมื่อเขาได้ 1-0 จบครึ่งแรก 1-0 เนี่ยผมก็คาดเดาว่าน่าจะปิดประตูแล้วแหละ 1-0 มันมีโอกาสที่จะได้แชมป์แล้วเพียงแต่ว่าเขาไม่ปิดประตูเขาเลือกที่จะทำจังหวะที่เร็วเหมือนเดิมแล้วก็ไม่ได้ลด tempo ของเกมเขาเล่นอยู่ในเกมเขาจนอาร์เน่สล็อตเนี่ยต้องเป็นฝ่ายที่เทหมดหน้าตักก่อนเพราะว่าโดนไปแล้ว2อันเนี้ยมันคือวิธีการเล่นที่ perfect และสมบูรณ์แบบของบอลนัดชิงผมมองว่าทีมใหญ่เจอกันเนี่ยฝ่ายหนึ่งที่เป็นฝ่ายที่เลือกที่ว่าตั้งรับเจียมเนื้อเจียมตัวแล้วก็เล่นในเกมของตัวเองเนี่ยฝ่ายนี้แหละมันคือฝ่ายที่กุมความได้เปรียบเพียงแต่ว่า Liverpool ก็ขอชื่นชมตรงที่ว่าเขาก็คงไม่มีอะไรจะเสียเพียงแต่ว่าเกมรุกอ่ะมันเล่นยากกว่าเกมรับแล้วจังหวะนั้นมัน
อืม
2-0 แล้วอ่ะมันแทบจะ 90% แล้วที่นิวคาสเซิลจะได้แชมป์เนาะมันก็เลยต้องเป็นในความรู้สึกที่เรารู้สึกแหละว่านิวคาสเซิลเป็นแชมป์แน่นอนต่อให้เขาจะไล่มาก็ตามมันก็จะไม่น่าจะทันในความรู้สึกที่ผมดูนะถ้าผมเป็นแฟนนิวคาสเซิลอ่ะก็คือตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นแต่มั่นใจอยู่เสมอเพราะว่าได้
อืม
2-0 แล้วก็ทีมยังคงเล่นในมาตรฐานของตัวเองเนี่ยแหละอีกประเด็นหนึ่งประเด็นสุดท้ายของนิวคาสเซิลก็คือแท็กติกของเอ็ดดี้ฮาวในเรื่องของการถ่วงเวลาในเรื่องของลูกเล่นตุกติกในเรื่องของการเล่นแบบทีมเล็กเราจะเห็นว่าถ้าเป็นทีมใหญ่เล่นเนี่ยอาจจะโดนตำหนิว่าอุ้ยสกปรกเล่นอย่างเงี้ยไม่แบบไม่สมน้ำสมเนื้อของการเป็นแชมป์แต่ผมมองว่ามันคือแท็กติกของโค้ชที่เอามาใช้ในบอลนัดชิงซึ่งมันเป็นนัดที่มีผลโดยตรงผมก็รู้สึกว่ามันคุ้มที่จะโดนด่ามันคุ้มที่จะโดนวิจารณ์เพราะสิ่งที่ได้มาคือแชมป์ไงผมก็เลยมองว่าอันเนี้ยมันคือแนวทางที่ถูกต้องแหละที่เอ็ดดี้ฮาวปลูกฝังให้กับลูกทีมใช่ครับประมาณนี้นิวคาสเซิล
อืมผมเห็นด้วยเลยนะคือมันนัดสุดท้ายแล้วมันตัดสินที่นัดนี้มันหมดจากนี้ต่อให้คุณโดนใบแดงนัดนี้โดนใบเหลืองนัดนี้จบแล้วมันคือจบอะ
ใช่ อืม
สุดท้ายคือคุณรับถ้วยหรือคุณจะไม่ได้รับถ้วยมันแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นแบบผมมองว่านิวคาสเซิลวันนี้สู้ฟัดแบบสุดใจอะคือเขามีอะไรเขาก็ใส่หมดเหมือนกันแต่คือไม่ใช่
อืม อืม
Liverpool ไม่ใส่หมดนะคือ Liverpool อะก็ควักทุกอย่างแล้วเหมือนกันคือจริงๆต้องชมอาร์เน่สล็อตเหมือนกันนะคือเขาไม่ท้อเลยนะคือเขาควักทุกอย่างเลยแล้วแบบนักเตะ Liverpool อะผมมองเข้าไปอะ เขาก็ไม่ได้ดูท้อเลยนะ คือเขาก็สู้สุดใจแล้วแต่แค่แบบวันนี้นิวคาสเซิลเขาแบบเล่นได้ดีกว่าจริงๆ
อืม
เขาทำแท็กติกเขาเตรียมทุกอย่างมาได้ดีกว่า ก็สมควรสำหรับแชมป์ไปเนาะนิวคาสเซิลปีนี้ถือว่า
จริงๆทางฝั่ง Liverpool มีช็อตที่อาร์เน่สล็อตเลือกที่จะถอดอิบราฮิมาโกนาเต้ออกแล้วเอาเคอร์ติสโจลงมาไหม
อืม ใช่ใช่ใช่
มันแสดงถึงว่าเขาไม่สนแล้วอะว่า Liverpool จะเล่นเกมรับดีมากน้อยแค่ไหนแต่เขาใช้การเอาผู้เล่นเกมรุกอะเข้าไปบีบให้ไม่เสียบอลในเกมบุกอันเนี้ยผมชอบตรงที่ว่าอาร์เน่เองอะเขาก็รู้ดีว่าเขาควรจะทำอะไรในเกมนัดชิงเพราะถ้าเขาปล่อยให้ตัวเองพะวงอยู่กับเกมสวนของนิวคาสเซิลอะ
อืม
Liverpool เองก็คงจะไม่ได้ประตูวินาทีแบบท้ายๆแล้วได้ลุ้นนึกออกใช่ไหม
ใช่ใช่
อันเนี้ยผมก็ขอชมใช่
อืมคือจริงๆแบบ จริงๆใครจะได้แชมป์ก็เหมาะสมทั้งคู่เลยนะในวันนี้มองว่าแบบเล่นดีกันทั้งคู่แหละแต่แค่วันนี้มันเป็นวันของนิวคาสเซิลจริงๆโอเคขอแสดงความยินดีกับแฟนสาลิกาดงทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับแฟนหงส์นิดนึงคือเข้าใจแหละถึงมันจะไม่ใช่ถ้วยที่แบบใหญ่อะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันมาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะมันก็แหมถ้ามันได้ติดมือมันก็คงฟินอ่ะเนาะเออ
อืม ใช่ อืม จริงแต่ผมในฐานะแฟนบอลเชลซีผมก็จะบอกให้แฟนบอล Liverpool สบายใจว่าปีที่คอนเต้มาคุมเชลซีปีแรกได้แชมป์ลีกก็แพ้อาร์เซนอลนัดชิงเอฟเอคัพ2-1เลยสกอร์เดียวกัน ปีที่ทูเคิลมาคุมเชลซีปีแรกได้แชมป์ยูฟ่าแต่ก็แพ้เลสเตอร์นัดชิงเอฟเอคัพเหมือนกันเพราะนั้นมันเป็นสิ่งที่ต้องแลกมันอาจจะเป็นเรื่องปกติของทีมใหญ่เนาะว่ายุคเนี้ยทีมเล็กอ่ะเขาไม่ได้แบบเล็กไปตลอดกาลเพราะนั้นบอลนัดชิง
อืม ใช่ใช่
มันสามหน้า คุณจะเจอทีมอะไรก็ตามคุณโดนหมดอีกอย่างหนึ่งคือคุณมีแชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้วมันไม่มีอะไรที่จะต้องมานั่งร้องไห้ฟูมฟายแต่เสียดายได้เหมือนที่พี่บิ๊กบอกใช่ครับ
ใช่แต่อย่างน้อยนักเตะคุณก็เต็มที่แล้วนะถ้าคุณดูจริงๆคือนักเตะคุณแบบไม่ได้ยอมแพ้เลยนะนักเตะของ
อืม
Liverpool คือพยายามเต็มที่แล้วอะแต่ว่ามันไม่ได้จริงๆ มันโดนแก้โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะพี่ภู
ใช่ ครับ
คู่ชิงคาราบาวก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับกดติดตามพวกเราแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับผม ยังไงก็
ครับ
ฝากติดตามพวกเรากันต่อไปด้วยนะครับผมจะพยายามรังสรรค์คลิปใหม่ๆดีๆมาให้ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็พวกผมสองคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย